มาอีกแล้วค่ะ ซิ่นหมักโคลนนะคะ ยกดอกสีเหลืองทองสวยๆเลยค่ะ ผืนนี้นะคะ ดอกสีเหลืองทองนานๆจะแวะมาให้ชมบนพื้นสีโทนแดงเข้มๆนะคะ ไม่แดงมากไม่แดง เยอะจนเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นลายดอกบัวค่ะ ผืนนี้ นี่นะคะ ให้ดูลายใกล้ๆชัดๆนะคะ สีพื้นก็คือยืนด้วยสีแดงพุ่งด้วยสีดำนะคะ ให้ดูลายใกล้สวยงานสวยค่ะ เป็นลายเหมือนลายไทยค่ะ แล้วก็หัวก็โทนเดียวกันนะคะ เฉดสีเดียวกันส่วนเชิงก็เป็นงานยกด้วยสีเหลืองทองเช่นเดียวกันค่ะ เป็นลาย 12 หน่วยตัดนะคะ แล้วก็สไลด์เฉดสีเป็นสีเดียวกันรอยต่อไม่ต้องพูดถึงค่ะ งานดีและเนียบค่ะ อันนี้ฝ้ายก็จะมีความเงาๆด้านใน เห็นไหมคะว่าเรียบร้อยผืนนี้ยังไม่ได้บุผ้ากาวค่ะ ในราคา 1,800 บาทพร้อมส่งฟรีนะคะ นี่นะคะ นกจะให้ เห็น รอยต่อนะคะ เห็นไหมคะว่ารอยต่อ อยู่ตรงไหนนี่เลยค่ะ รอยต่อแทบจะไม่เห็นรอยต่อระหว่างผ้าเลยนะคะ ซึ่งเราดูแล อย่างดี เห็นไหมคะ ตรงรอยดอกเนี่ยแทบจะไม่เห็นความแตกต่างว่า ตรงไหนเราเย็บติดกันแล้วค่ะ แล้วก็สามารถนุ่งหน้านางได้ หรือว่าจะนุ่งเป็นแบบ ธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะนุ่งโจงก็ได้ค่ะ นุ่งโจงแบบประยุกต์นะคะ ก็คือเข็มกัดติดด้านล่างนะคะ ใส่ง่ายเนื้อนุ่มใส่สบายระบายความร้อนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ